ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
สีสันแห่งกองทัพวันนี้เรามากันที่กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า เนื่องในวันสงกรานต์ จัดโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์กรมแพทย์ทหาร ศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบก จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยคณะข้าราชการจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ การแพทย์ทหาร ศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า กรมแพทย์ทหารบก นำโดยพลโทชาญชัย ติขปัญโย เจ้ากรมแพทย์ทหารบกพลโทธาราภูลประชา ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์พระมงกุฎเกล้า และพลตรีธนัยนิต โชตนภูติ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร และกำลังพลจากทั้งสามหน่วยงาน ได้ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า เนื่องในวันสงกรานต์ ด้วยการแจกจ่ายแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใช้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณมือ แก่ประชาชนทั่วไปขนาดขวดละ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จำนวน หนึ่งพัน ขวด ณ บริเวณป้ายรถเมล์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รวมทั้งได้ให้คำแนะนำในการล้างมือที่ถูกต้องแก่ประชาชนอีกด้วยค่ะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารเป็นหน่วยงานด้านการวิจัยทางการแพทย์ทหาร ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จึงได้ขอรับการสนับสนุนแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผู้ผลิตแอลกอฮอล์ ได้แก่บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด และบริษัทราชบุรีเอทานอลจำกัด และได้นำมาปรับส่วนผสมจัดทำเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของกลีเซอรีนด้วย สำหรับใช้ทำความสะอาดมือแบบไม่ต้องล้างออก อันเป็นมาตรการที่สำคัญมาตรการหนึ่ง ในการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สถาบันได้เริ่มผลิตแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับล้างมือตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนกว่า สองพัน ลิตร โดยได้นำไปแจกจ่ายให้แก่หน่วยสายแพทย์ และหน่วยทหารต่างๆ ที่มีความต้องการใช้ ในระหว่างที่เกิดความขาดแคลนแอลกอฮอล์ในท้องตลาด และมีราคาที่สูงขึ้นนอกจากนี้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารแห่งนี้ ยังเป็นหน่วยที่รับการตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อซาร์โควีสอง ที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการตรวจหาสารพันธุกรรมหรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ผ่านการประเมินและการรับรองความชำนาญจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย
ในส่วนของกรมแพทย์ทหารบกนะครับมีมีส่วนร่วมในการเรื่องของการดูแล ระบบของการรักษาของโรคโควิด สิบเก้า นะครับอยู่ในหลาย step ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเราทำงานในนามของกองทัพบกนะครับในเรื่องของหน่วยแพทย์ นะครับโดยใช้พันสรกองพันเสรักษ์ที่หนึ่งกองพันเสรักษ์ที่สองนะครับในการดูแลระบบกักตัวที่โรงแรมเดอะภัทราแล้วก็โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับอันนั้นคือในส่วนของระบบของการกักกันตัวทำในนามของกองทัพบกนะครับแล้วก็ส่วนของการตรวจนะครับการตรวจ การตรวจหา พวกเชื้อโควิดนะครับเราก็จะมีแลบนะครับโดยของสถาบันวิจัยทางการแพทย์ทหารนะครับ สวพทเนี่ยก็เป็นแหล่งแรกที่ทำนะครับและตอนนี้เนี่ยตัวโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ตรวจได้แล้วนะครับทั้งสองฐานสองสองแห่งเนี่ยได้รับการรับรองโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยครับ นะครับในส่วนของการรักษาเนี่ยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็เป็นแหล่งในการที่จะรับดูแลคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของการรักษาของโรงเรียนแพทย์ทั่วไปในในกรุงเทพมหานครครับในส่วนมาตรการของวันนี้นะครับเป็นมาตรการของกระบวนการในการป้องกันนะครับก็คือรณรงค์ให้ประชาชนนั้นทำความสะอาดแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรค ทางสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารนะครับได้ได้รับบริจาคนะครับแอลกอฮอล์มาจากผู้มีจิตศรัทธาต่างๆแล้วทางสถาบันวิจัยก็ได้เอาแอลกอฮอล์เหล่านั้นเนี่ยนะครับมาทำเป็นแอลกอฮอล์เจลนะครับเมื่อได้แอลกอฮอล์เจลมาแล้วเราก็จะมาแจกจ่ายแก่ประชาชนทั่วไปครับเป็นการทั้งแจกจ่ายแล้วก็รณรงค์ไปในตัวให้มีการรักษาสุขอนามัยแล้วก็รู้จักล้างมือครับแล้วก็การใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ทำความสะอาดมือตัวเองต่อไปครับ นะครับฉะนั้นกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารนะครับของกรมแพทย์ทหารบกนะครับก็มามาทำกิจกรรมรณรงค์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับการเตรียมรองรับ ของผู้ป่วยนะครับขณะนี้เนี่ยตัวโรงพยาบาลพระมงกุฎเองนะครับก็ได้มีการสร้างห้องความดันลบนะครับแล้วก็เตรียมห้องสำหรับในการรักษาผู้ป่วยทั้งอาการปานกลางและอาการหนักนะครับไว้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับโดยแยกตึกไว้ต่างหากในการที่ทำตรงนี้นะครับก็อาคารก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วในการที่จะรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันรับอยู่แล้วในอีกตึกหนึ่งนะครับก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนของการรักษาในส่วนกลางนะครับส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก็เตรียมโรงพยาบาลค่ายต่างๆไว้รองรับนะครับตามที่ตกลงไว้กับกระทรวงสาธารณสุขครับ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์.